เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้วนั่นเองฮะสำหรับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวเครื่องประดับของ hunter กันต่อนะครับผมและ hunter ที่เราจะทำการรีวิวเครื่องประดับอยู่ด้วยกัน 2 ตัวละครครับนั่นก็คือเจ้า Hell Ember และ Bloody Queen ครับ โดยทางด้านของ Leo หรือว่า Hell Ember ครับเราจะใช้เป็น skin เริ่มต้น skin original ครับเพื่อไม่ให้ทางด้านของออร่าของ skin กับเครื่องประดับทับซ้อนกันนั่นเองสำหรับทางด้านของเครื่องประดับของเขาอยู่ด้วยกัน 2 ชิ้นครับชิ้นแรกเป็นเครื่องประดับระดับสีทองหรือระดับ S มีชื่อว่าตุ๊กตาคนสวนครับต่อมาครับเรามาดูกันที่ชิ้นที่ 2 โดยชิ้นที่ 2 มีชื่อว่าเผาไหม้ครับเป็นเครื่องประดับระดับ A หรือระดับสีม่วงนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของเอฟเฟกต์แล้วก็ออร่าภายในเกมครับว่าจะเป็นประมาณไหน เดี๋ยวเริ่มต้นครับเราจะดูกันที่เจ้า Hell Ember แบบไม่มีเครื่องประดับกันก่อนครับมันจะมีความแตกต่างอยู่ประมาณสัก 2-3 จุดครับอย่างแรกก็คือเป็นออร่าของเครื่องประดับเลยอย่างที่2นั่นก็คือตุ๊กตาครับตุ๊กตาเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นตัวสีเหลืองและตัวสีแดงนะครับผมจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะปักทางหน้าของตัวสีแดงให้ดูอีกสักหนึ่งตัวครับซึ่งตัวมันจะคล้ายๆกันเลยครับผมแตกต่างกันแค่สีเสื้อด้านในเท่านั้นเองคราวนี้เมื่อเราใส่ทางด้านของไฟเข้าไปนะครับผมใบหน้าของเขาและตัวของเขาจะมีสีแดงๆออกมาด้วยครับเหมือนเป็นคล้ายๆกับลาวาแบบนี้นั่นเองครับอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูทางด้านของสีเหลืองไปแล้วคราวนี้ลองดูทางด้านของสีแดงกันบ้างครับทางด้านของสีแดงเห็นไหมฮะน่าจะไม่มีรอยเลือดเมื่อเราใส่ลูกไฟเข้าไปหน้าของเขาและตัวของเขาจะมีรอยเลือดเกิดขึ้นครับคล้ายๆกับพวกลาวาอะไรประมาณนั้นนั่นเองครับคราวนี้เรามาดูการปาทางด้านของเจ้าหุ่นหรือว่าตุ๊กตุ่นกันบ้างครับจะมีทางด้านของแสงสีแดงบอกตำแหน่งแบบนี้ครับเมื่อเราปาไปแล้วครับหุ่นของเราครับก็จะมีควันสีดำๆออกมานิดนึงแล้วก็ไปอยู่ที่จุดหมายปลายทางนั่นเองจะเป็นเหมือนกันทั้ง2ตัวละครครับนี่คือตัวเจ้า Hell Ember แบบไม่ใส่เครื่องประดับครับ ต่อมาเรามาดูกันแบบใส่เครื่องประดับกันบ้างครับโดยเครื่องประดับชิ้นแรกที่เราให้ดูนั่นคือตุ๊กตาคนสวนครับเป็นเครื่องประดับระดับ S หรือระดับสีทองนั่นเองโดยเครื่องประดับชิ้นนี้ครับจะติดอยู่บริเวณเอวด้านหลังของเจ้า Hell Ember หรือว่า Leo นั่นเองครับผมสิ่งแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนั่นคือตุ๊กตาครับผมจากตุ๊กตาที่เป็นเพศชายตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นเพศหญิงรูปร่างหน้าตาเหมือนคนสวนเลยนะครับผมโดยร่างแรกเนี่ยจะใส่เอี้ยมสีเขียวนะครับผมแล้วก็เสื้อด้านในสีขาวส่วนร่างที่2ครับจะใส่เป็นเอี้ยมสีแดงนะครับผมเสื้อด้านในเป็นสีขาวเช่นเดียวกันต่อมาการใส่ทางด้านของลูกไฟให้กับทางด้านของเครื่องประดับครับผมจะทำให้ทางด้านของตุ๊กตาเนี่ยเคลื่อนที่ได้โดยจะมีออร่าเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาเนี่ยเป็นสีออกส้มๆแดงๆนิดนึงแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะตรงบริเวณกระบองเนี่ยก็จะมีทางด้านของสีส้มๆอยู่แล้วก็ใบหน้านะครับผมแล้วก็เส้นผมเนี่ยเป็นสีส้มๆครับส่วนการว่าไปหาตัวตุ๊กตุ่นหรือตุ๊กตาเนี่ยก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมครับจะคล้ายๆกับ original เลยและรวมถึงการปาตุ๊กตุ่นด้วยครับผมการปาตุ๊กตุ่นหรือตุ๊กตาครับยังเป็นออร่าเป็นแสงสีแดงๆแบบนี้เหมือนกันครับและเมื่อปาไปแล้วครับก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาครับและนี่คือเครื่องประดับชิ้นแรกครับเครื่องประดับระดับ S ที่มีชื่อว่าตุ๊กตาคนสวนนั่นเองครับ มากันต่อครับสำหรับเครื่องประดับชิ้นที่2ครับเป็นเครื่องประดับระดับ S หรือระดับสีม่วงครับมีชื่อว่าเผาไหม้นะครับผมจะเป็นเหมือนคบเพลิงที่มีไฟติดอยู่ครับผมและเครื่องประดับชิ้นนี้ครับออร่าชิ้นแรกที่เราจะได้เห็นกันนั่นคือการเปลี่ยนแปลงครับของตุ๊กตานั่นเองโดยตุ๊กตาของเขาครับจะคล้ายๆกับตัว original เลยจะเพิ่มเติมมาเป็นออร่าเปลวไฟอยู่ที่ตัวแบบนี้นั่นเองครับเหมือนตุ๊กตาโดนไฟไหม้อะไรประมาณนั้นนั่นเองครับนี่ ก็ค่อนข้างจะสวยงามอยู่เหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะวางอีกตัวให้ดูตรงนี้แล้วกันครับมันจะได้ฉีกๆห่างกันนิดนึงซึ่งรูปร่างหน้าตานี่คือเหมือนกันเด๊ะๆเลยครับ เพียงแค่เพิ่มทางด้านของออร่าเป็นแสงไฟเข้ามาครับสีออกแดงๆส้มๆครับส่วนด้านขวานี้ออกแดงๆชมพูชมพูครับเมื่อเราใส่ทางด้านของดวงไฟให้กับทั้งสองตัวครับก็จะมีการเดินได้นะครับผมแต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับนี่ครับ และนี่คือเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับครับของเผาไหม้ครับเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์การโยนหรือว่าการปาตุ๊กตากันต่อครับ เดี๋ยวทางด้านของเอฟเฟกต์ที่ถูกเพิ่มเข้ามานั่นคือแสงเวลาเราปาเข้าไปครับจะมีเป็นแสงไฟประจำตัวของตุ๊กตาที่เราจะปาไปครับตัวนี้ก็จะเป็นสีออกชมพูชมพูนิดนึงครับส่วนการที่จะวับไปหาทางด้านของตุ๊กตาของเราเนี่ยไม่ได้ดูว่ามีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมนะครับผมและนี่คือเครื่องประดับครับของเจ้า Hell Ember หรือว่าเจ้า Leo นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับอีกหนึ่งตัวละครที่เราจะทำการรีวิวกันในวันนี้นั่นคือ Bloody Queen และชุดที่เราจะใช้นั่นก็คือชุด original หรือชุดเริ่มต้นครับเพื่อไม่ให้ทางด้านของเอฟเฟกต์เนี่ยมีการทับซ้อนกันระหว่างชุด skin กับทางด้านของเครื่องประดับนั่นเองครับผมคราวนี้เราไปดูทางด้านของเครื่องประดับของ Bloody Queen ครับมีอยู่ด้วยกัน2ชิ้นครับโดยชิ้นแรกครับมีชื่อว่าตุ๊กตาสุดเพอร์เฟกต์เป็นเครื่องประดับระดับ S หรือระดับสีทองครับผมต่อมาครับเราไปดูอีกหนึ่งเครื่องประดับครับเป็นระดับสีม่วงหรือระดับ A มีชื่อว่าไม้เท้างูพิษนั่นเองครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมครับว่าภายในเกมจะเป็นประมาณไหนฮะ และเราจะดูแบบไม่สวมใส่เครื่องประดับกันก่อนครับนี่คือ Bloody Queen ครับแบบไม่มีเครื่องประดับนั่นเองครับเอฟเฟกต์ส่วนใหญ่ครับจะอยู่ที่ทางด้านของกระจกแล้วก็ท่าทางในการอุ้มนั่นเองจากตรงนี้ครับผมเสกกระจกให้ดูครับจะเห็นเป็นกระจกเงาครับลางๆแบบนี้แล้วก็การสลับร่างครับ ดูไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรครับส่วนการอุ้มทางด้านของผู้รอดชีวิตครับก็เป็นการอุ้มผูกติดลูกโป่งแบบปกตินั่นเองครับและนี่คือ Bloody Queen ครับแบบไม่สวมใส่เครื่องประดับนั่นเองต่อมาครับเราไปดูกันที่เครื่องประดับตัวแรกครับที่มีชื่อว่าตุ๊กตาสุดเพอร์เฟกต์ครับเป็นเครื่องประดับระดับ S หรือระดับสีทองจากที่เราเห็นครับเราจะเห็นเป็นตุ๊กตาชักครับผมอยู่ด้านหลังแต่งตัวเหมือนชุดบัลเล่มีออร่าครับเป็นกลีบดอกไม้สีชมพูออกมาครับนอกจากนั้นตรงบริเวณเท้าครับยังมีทางด้านของดอกไม้แล้วก็ผีเสื้อสีออกชมพูชมพูเนี่ยอยู่ด้านล่างด้วยเมื่อเราทำการเคลื่อนที่หรือว่าเดินครับจะมีผีเสื้อคอยบินตามตัวของเราครับลอยๆแบบนี้บอกเลยว่าสวยมากๆครับนี่คือเอฟเฟกต์แรกเรามาดูเอฟเฟกต์ตัวที่2นั่นคือกระจกครับสำหรับการวางกระจกครับจะมีทางด้านของผีเสื้อบินรอบๆกระจกด้วยแล้วก็มีดอกไม้ครับออกเป็นสีโอรสครับชมพูชมพูส้มๆนิดนึงครับเป็นประมาณนี้ครับและเมื่อเราวางไปแล้วครับมีทางด้านของดอกไม้ขึ้นมาและหายไปครับ ส่วนการสลับร่างอัลฟากับร่างจริงครับไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมครับคล้ายๆกับ original ครับต่อมาเราไปดูกันอีกหนึ่งเอฟเฟกต์ครับที่น่าสนใจนั่นก็คือท่าทางในการอุ้มครับเมื่อใดก็ตามที่ Bloody Queen ตี survivor ล้มครับและเขาอุ้ม survivor ขึ้นมาจะเปลี่ยนท่าทางเป็นการอุ้มเหมือนท่าเต้นระบำแบบนี้นั่นเองครับต้องบอกไว้เลยว่าค่อนข้างจะสวยมากๆครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับการอุ้มแบบนี้ไม่ขัดขวางต่อการโจมตีครับ Bloody Queen ยังคงสามารถทำการโจมตีผู้รอดชีวิตที่อยู่ใกล้ๆได้ด้วยในขณะที่เขากำลังอุ้ม survivor อีกหนึ่งคนอยู่นั่นเองครับ ทางด้านของเอฟเฟกต์เครื่องประดับยังไม่หมดครับยังเหลืออีกหนึ่งอย่างครับนั่นก็คือการวางกระจกครับแล้วทำการ rotation หรือว่าบิดกระจกมันจะแสดงจุดเป็นสีชมพูมีดอกไม้และผีเสื้อบินบริเวณจุดที่เราทำการหมุนกระจกด้วยนั่นเองและนี่คือเครื่องประดับชิ้นแรกของ Bloody Queen ครับที่มีชื่อว่าตุ๊กตาสุดเพอร์เฟกต์เครื่องประดับระดับ S หรือระดับสีทองครับ ไปดูกันต่อครับเครื่องประดับตัวสุดท้ายที่เราจะทำการรีวิวกันในวันนี้นั่นคือไม้เท้างูพิษครับเป็นเครื่องประดับระดับ A หรือระดับสีม่วงนั่นเองครับโดยรูปร่างหน้าตาจากที่เราเห็นครับเป็นไม้คทามีหัวงูแผ่แม่เบี้ยอยู่ด้านบนมีปีกสีม่วงครับนอกจากนั้นยังมีออร่าครับเป็นแสงวนๆจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนด้วยนั่นเองครับสำหรับการเดินหรือเคลื่อนที่ครับยังมีออร่าสีม่วงเนี่ยค่อยๆปลิวครับแต่มองแทบจะไม่เห็นเลยนั่นเองคราวนี้เรามาดูออร่าของกระจกกันบ้างครับเมื่อเราทำการเสกกระจกหรือพยายามที่จะวางกระจกครับจะมีทางหน้าของออร่าครับเป็นแสงสีดำและสีม่วงๆคล้ายๆกับแสงของกาแล็กซี่เนี่ยอยู่ข้างใต้กระจกครับนอกจากนั้นก็จะมีแสงวนๆรอบๆเหมือนคล้ายๆกับพวกดวงดาวต่างๆนะครับผมต้องบอกไว้เลยว่าอันนี้ค่อนข้างสวยครับสำหรับการสลับร่างครับไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมครับนี่คือเอฟเฟกต์อันแรกครับของเครื่องประดับไม้เท้างูพิษครับเราไปดูเอฟเฟกต์อีกหนึ่งตัวครับนั่นก็คือการ rotation หรือว่าการบิดกระจกเมื่อเราทำการไล่ล่า survivor และวางกระจกแบบนี้ครับและเราทำการบิดกระจกแสงก็จะเป็นแสงสีม่วงๆครับแล้วก็มีออร่าวนๆอยู่ครับผมจะมองยากนิดนึงครับตรงนี้แต่ก็สวยดีเหมือนกันครับผมและนี่คือเครื่องประดับอีกหนึ่งชิ้นครับของตัว Bloody Queen นั่นเองแล้ววันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเครื่องประดับที่ทุกคนได้ดูกันไปทั้ง Hell Ember ครับแล้วก็ Bloody Queen ครับชอบไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยครับส่วนคลิปต่อไปครับจะไปคิวของ Survivor เดี๋ยวเราต้องมาดูกันฮะว่าจะเป็น Survivor ตัวไหนวันนี้ผมได้จากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel ไว้ด้วยวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ